สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับ หลังจากที่ดังไฟนึ่งข้าวแล้วครับ หม้อก็ซุ่มสูซุ่มสู เบิ่งครับ สงสัยถ่านมัน ถ่านกับฟืนเปียกครับพี่น้อง วีเอาอยู่ว่าซั่น สิได้กินบ่ข้าวข้อยมื้อนี้ แนววีก็เอาจานเก่าครับ จานพลาสติกครับ แนววี ติดแล้วครับ เอ้ย ติดแล้วนะครับ นึ่งข้าวนึ่งน้ำครับ ยามมื้อเช้า ครับ ตื่นเช้าขึ้นมาบรรยากาศกะท่งไฮ่ท่งนาล่ะครับ บรรยากาศอุปกรณ์หากินหาอยู่ครับ ครับ ดางของ ก่อนหากินหาอยู่ นี่ครับ มาเบิ่งอันนี้นะครับ ดอกคูณบานครับ เนี่ย สงสัยอาจสิสมบูรณ์นะครับ อาจสิสมบูรณ์หรือ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ เทิงร้อนเทิงฝน ก็เลยเฮ็ดให้ต้นไม้หลงฤดูนะครับเนาะ แหครับ อันนี้แหประมาณ 6 เซนครับ 6 เซน แหเอ็น 6 เซน 6 เซน 10 ศอก รวมเพลานะครับ รวมมัดเพลาเป็นเก้านะครับ อันนี้ 10 ศอกครับ รวมเพลาเก้าครับ อันนี้แห 5 เซนครับ นี่ก็ดาง 5 เซนครับ ครับ แอ่งน้ำครับ แอ่งน้ำครับ แอ่งน้ำ เย็นตลอดปีครับน้ำ ดื่มน้ำจากไห โอ้ แม่น จากแอ่งครับ แอ่ง บ่แม่นไห คันกินบ่เบิดก็หดใหม่ครับ นี่ครับ มีต้นไม้รอบนะครับ เอาต้นไม้มาไว้พอได้หดน้ำครับ น้ำเหลือก็สิมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ ธงชัย ชาแนล